รู้จักกันไหมเนี่ยฮะ ไม่รู้จักกันเลย ไม่รู้จักกันเลยเนี่ย ไม่รู้จักกันเลยเอ้ยใจเย็นเพื่อนไม่ใช่รถกู เฮ้ย เดี๋ยว What the fuck เฮ้ย อันนี้ก็ได้เหรอ
พี่เบสครับพี่เบสเป็นคนรักหมาไหม
รัก
รักหมาชอบหมาใช่ไหมอ่ะคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอลูกเพจคือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเที่ยวแล้วทีนี้เขาได้ไปเล่นกับน้องหมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพอเขาเล่นกับน้องหมาแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวมาดูกันครับคลิปนี้นะครับขออนุญาตเอาคลิปนำเสนอนะครับจากคุณ iamm1xer ขออนุญาตเอาคลิปนำเสนอนะครับขออนุญาตนะครับอุ้ยคนดูเยอะมากเลยนะพี่9 ล้านอ่ะชื่อหัวข้อเดี๋ยวมึงใครเนี่ยอะไรวะเอาเกิดอะไรขึ้นวะอ้าวขอดูหน่อยฮะ
รู้จักกันไหมเนี่ยฮะ ไม่รู้จักกันเลย ไม่รู้จักกัน
ก็เล่นกับน้องหมานะ
ไม่รู้จักกันเลยเออใจเย็นเพื่อน
มุ้ยน้องหมาน่ารักนะซนมากเลยเอ้า
เดี๋ยว What the fuck เฮ้ย อันนี้ก็ได้เหรอ ไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวกัน คุยกันก่อนนะ
ก็คือกระโดดขึ้นมาหลังรถเฉยเลยเหมือนจะไปด้วย แล้วไม่ลงเลยนะขับรถอ่ะ
จะไปไหน จะไปไหน เอ้า
ไม่ลงด้วย
กูไม่ใช่คนที่นี่ กูไม่รู้จะไปไหน What the fuck อะไรเนี่ย
เหตุการณ์ก็คือเขาเล่นกับน้องหมาน้องหมาก็ดูซนแหละดูเขาเรียกว่าดูเป็นมิตรละกันน้องหมาดูเป็นมิตรก็เล่นนะสักพักกระโดดขึ้นมาหลังมอไซค์เฉยเหมือนจะไปด้วยพี่คนนี้เขาก็ขับมอไซค์ออกไปไม่ลงเนี่ยนะไม่ยอมลงเนี่ยนะเหมือนจะไปด้วยให้ได้พี่เขาก็เอ้าจะไปยังไงไม่ใช่คนพื้นที่
เรามาเที่ยวชอบมอไซค์แหละ
คือก็ แต่ทีเนี้ยเรื่องราวนี้มันมีบทสรุปอยู่เขาได้ทำคลิปที่2ออกมาด้วยเป็นบทสรุปเกี่ยวกับน้องหมาตัวนี้ว่าเอ๊ะมันเป็นน้องหมาจรจัดหรือว่าจริงๆแล้วมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปเขาอีกคลิปหนึ่งกันมา
จากคลิปก่อนนะครับที่มีคนคอมเมนต์ว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับน้องอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่คือเจ้าของน้องนะฮะ <laughs> คือน้องเนี่ยเป็นหมาในซอยนะครับที่แบบว่าผมมาพักอยู่อะไรเงี้ยแล้วรถคันที่ผมขับเนี่ยดันเป็นรถคันที่อยู่ในซอยที่น้องเขาอยู่พอดีทีนี้เขาจำได้ครับอ๋อเนี่ยรถคันนี้มันของคนในซอยนะเขาก็เลยกระโดดตามขึ้นมาซึ่งคนเดี๋ยวนี้เขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเจ้าหลงเนี่ยมันชอบกระโดดตามแต่ว่าผมไม่รู้ <laughs> ผมเป็นคนตามพื้นที่ ก็หลังจากเจอเจ้าของก็พูดคุยกันแล้วก็น้องเนี่ยก็มาเล่นที่บ้านด้วยโหน่ารักมากเลยติดคนนะแบบชอบ
ว่าเป็นมิตรมากเลยนะชอบนะชอบนะชอบอยู่กับคน
อ้วนท้วมสมบูรณ์ใครที่จะให้รับไปเรียนนะครับก็อย่างที่บอกนะน้องมีเจ้าของแล้วนะโอ้โหแต่น่ารักมากเลยเพราะว่าใครผ่านมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับจะแบบว่าผ่านมาที่บ้านสันทรายเนาะก็ไม่ต้องไปทำร้ายน้องนะน้องน่ารักอันนี้วิ่งกวดเนี่ยคือจะวิ่งตามแน่นอนวิ่งเล่น <laughs> แต่จะวิ่งขึ้นรถชาวบ้านเขามั่วซั่วไม่ได้นะเว้ยเบือกทำก็ตกใจหมดเลย สุดท้ายนี้น้องชื่อหลงนะคะ
คือบทสรุปก็คือที่น้องเขากระโดดขึ้นมาเนี่ยคือปกติอ่ะมันจะมีรถในซอยน้องก็กระโดดขึ้นปกติแหละน้องก็เลยกระโดดขึ้นมานึกว่าใช่ไง
อ่า น้องไม่มีปลอกคอด้วยแหละคนก็คงเข้าใจผิด
คิดว่าแบบเป็นหมาจรจัดหรือเปล่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่จริงๆก็มีเจ้าของอะนะโอ้น่ารักน่ารัก
อ่า น่ารักดีน่ารัก
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลิปน่ารักน่ารักสำหรับน้องหมาเนาะก็ใครที่เจอน้องหมาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องไปทำร้ายน้องนะอะไรอย่างงี้นะเอ็นดูน้องหน่อยก็แล้วกันเนาะอ่ะสุดท้ายผมก็ลาไปด้วยคลิปน้องหมากระโดดขึ้นรถแล้วกันหวังว่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับคุณลูกเพจครับ
รู้จักกันไหมเนี่ยฮะ ไม่รู้จักกันเลย ไม่รู้จักกันเลยเนี่ย ไม่รู้จักกันเลยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนไม่ใช่รถกู เฮ้ย เดี๋ยว What the fuck เฮ้ย อันนี้ก็ได้เหรอ ไปไหน จะไปไหน เดี๋ยวกัน คุยกันก่อนนะ เราคุยกันก่อนนะวัยรุ่นนะ นายจะไปไหนอ่ะ จะไปไหน จะไปไหน เอ้า กูไม่ใช่คนที่นี่ กูไม่รู้จะไปไหน What the fuck อะไรเนี่ย